นี่อู่ช่างจ๊อดสุราษฎร์ครับทาง เจอกับก๊อฟดีเซลช็อปแท็กบี
เป็น229ครับ
อู่เจ้าโอ๊ตแท็กบี
ครับอู่เจ้าโอ๊ตหาดใหญ่โอเอ็มซีพันครับ
burn ไม่ติดครับต้องชูดแล้วครับ มาดูครับวัยรุ่นตัวลายครับส่วนแท็ก บีจากก๊อฟดีเซลช็อปครับก๊อฟกล่องซิ่งครับ อู่เจ้าโอ๊ต เป็น run ที่2ครับ โอ้ยเสียดายครับ1660ครับ เสียดายครับวีโก้11009ครับแท็ก A ครับ212 209ครับ 10.763 ครับ